ครูคะ หนูไม่มั่นใจในการแต่งตัวเลยค่ะ หนูเคยไปเดทกับผู้ชายมาคนหนึ่ง พอหนูไปเจอเขากลับมาปุ๊บ เขาบล็อกหนูแล้วก็หายไปเลยค่ะ มันทำให้หนูเสีย self มากว่าหนูแต่งตัวไม่ดีเหรอคะ หนูควรจะทำยังไงคะ นี่คือสิ่งที่อุ้มได้รับจาก How to ดูดี อุ้มก็เลยถามลูกศิษย์คนนี้กลับไปว่าทำไมหนูถึง mention ว่าเขาไม่ชอบหนูในเรื่องการแต่งตัว มันอาจจะมีหลายบริบทอย่างเช่น คุยกันไม่สนุก หน้าตาไม่ตรงปก หรือว่าแต่งตัวไม่ถูกใจ แต่ในความเป็นจริงในการใช้เวลาอยู่ด้วยกันนะมันอาจจะทำให้ mood and tone เปลี่ยนก็ได้ แต่ทำไมหนู mention การแต่งตัว เขาพูดว่าผู้ชายบอกว่าไม่ชอบการแต่งตัวของหนูค่ะ หนูก็เลยเสีย self มากเลยค่ะครู หนูควรจะทำยังไงดีคะ
ค่ะคำถามแรกนะคะ แฟนนะชอบพูดให้เสียความมั่นใจตลอดเลยค่ะ แก้ยังไงดี
แฟนชอบพูดให้เสียความมั่นใจเรื่องการแต่งตัว เราเป็นผู้หญิงเนอะ ผู้หญิงเราเนี่ยอุ้มก็เป็น เวลาเราเห็นนางแบบหรือแบบเสื้อผ้าโมเดลใส่เสื้อผ้า เราก็จะชอบ คุณลองสังเกตดีว่าชุดไหนที่เป็น display มันจะถูกบ่งบอกสองคุณลักษณะ display จะบ่งบอกลักษณะข้อที่หนึ่ง นั่นคือ seasonal นั้นจะเป็นเทรนด์แบบนั้น display ตามร้านเสื้อผ้านะคะที่เขาจัดไว้นะคะ ข้อที่สองมันจะบ่งบอกว่านี่คือไฮไลท์ที่ควรจะจับต้องหรือขายดีอ่ะเป็นเป็น item ที่คุณต้องมี แล้วใน display เมื่อมันถูกโชว์ในหุ่นที่หุ่นดูดีอ่ะมันก็จะดูสวยกว่ากว่าการที่มันเอามาแขวนในราวที่มันไม่ได้มี shape ไม่ได้มีอะไรให้เราเห็น เพราะฉะนั้นผู้หญิงเราทุกคนน่ะก็อยากจะแต่งตัวสวยเหมือนกับใน display แต่เราทุกคนไม่ได้เกิดมาโชคดีที่มีหุ่นเอื้ออำนวย เพราะฉะนั้นสิ่งแรกคุณต้องรู้สรีระตัวเองและยอมรับก่อนว่าสรีระของเรามันไม่ได้ perfect ถ้ามันไม่ได้ perfect ทางแก้มีอยู่สองทาง คนที่แก้ไปทางดีก็คือไปออกกำลังกายให้ต้นขาเล็กลง ให้มีกล้ามเนื้อให้ผิวเปลือกส้มหาย อันนั้นก็ออกกำลังที่ต้นเหตุแก้ที่ต้นเหตุ แต่มันจะมีพวกที่แก้ที่ปลายเหตุอะค่ะ แก้ที่ปลายเหตุก็คือการปรุงแต่งเสื้อผ้าในการปกปิดร่างกาย เพราะฉะนั้นหากคนรักของคุณชอบพูดจาให้คุณเสียความรู้สึกเสียเซลล์ในเรื่องการแต่งตัว คุณควรจะต้องบอกเขากลับไปตรงๆว่าสิ่งที่เขาพูดอะมันทำให้เรารู้สึกแย่ และถามเขาว่าเขามีภาพเห็นเราแต่งตัวแบบไหนหรอ ถึงจะน่ารักน่าเดินด้วยน่าควง ถามมันตรงๆเลย แล้วก็พาไปซื้อเลย แล้วก็ใส่ให้ดูเลย แล้วก็ถามเขาเลยว่าชอบแบบนี้ใช่ไหม แล้วคุณก็ถามตัวเองด้วยว่าคุณชอบแบบนี้ไหม สมมุติถ้าใส่เข้าไปแล้วมันดันยิ่งไปโชว์เชฟ คุณมีต้นขา ขาคุณยิ่งใหญ่ขึ้น แฟนคุณจะเลิกพูดเรื่องนี้กับคุณทันทีค่ะ เพราะมันเป็นการแก้ปัญหาที่ต้นเหตุ ทำให้ดูที่เหตุที่เขาอยากให้เราเปลี่ยนแปลงค่ะ
แต่ถ้ามีคนพูดบ่อยๆจนเราคิดว่ามันคือปมอะเราจะแก้ไขยังไงดีคะ
คนที่พูดทำอะไรเป็นคุณงามความดีกับชีวิตคุณคะ คนที่พูดให้เงินคุณซื้อเสื้อผ้าไหมคะ คนที่พูดสร้างประโยชน์ให้กับคุณไหมคะ การที่มีใครสักคนมาตำหนิเราเพื่อการเปลี่ยนแปลงและพัฒนามีสองอย่าง ถ้าพูดว่าอุ้มชุดเนี้ยที่อุ้มใส่อ่ะ อุ้มควรจะใส่กางเกงในที่เป็นกางเกงในไร้ขอบนะ เพราะว่าอุ้มใส่กระโปรงแนบเนื้อ พอมันเห็นขอบกางเกงในแล้วมันดูไม่ดี มันดูไม่ professional อันเนี้ยก้มกราบเขาเลยนะคะ โอ้ยฉันลืมคิดเรื่องนี้ เขาเตือนเรา เขาเตือนเรา เขาน่ารักกับเรา เขาคิดดีกับเรา อันเนี้ยก้มกราบเลย แต่ถ้ามีคนมา ว้าย ใส่กางเกงในเห็นขอบ ตูดทุเรศจังเลย อันเนี้ยอย่านำมาใส่ใจ แปลว่าคำพูดของเขาไม่ใช่คำพูดเพื่อที่จะนำพาคุณไปสู่การพัฒนาและแก้ไขในทางที่ดี ให้คุณย้อนกลับไปสงสารและเมตตาเขา แปลว่าเขาไม่ได้ถูกสอนมาในเรื่องการสื่อสาร จงส่งเขามาเรียนคอร์สการสื่อสารดีชีวิตดีกับครูอุ้มค่ะ
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงคะว่าจุดไหนเนี่ยคือเสน่ห์ของเรา
เราจะรู้ได้ยังไงว่าจุดไหนคือเสน่ห์ของเรา เราทุกคนในการถ่ายรูปอะค่ะ เราจะรู้ว่ามุมไหนที่เราถ่ายรูปแล้วเรามั่นใจ ให้เราเลือกจากมุมนั้น อย่างเช่น บางคนตาชอบถ่ายรูปใกล้ๆ close up เพราะว่าคิดว่าถ่ายแล้วเห็นตาตัวเองสวย บางคนชอบถ่ายรูปแล้วไม่ยิ้ม เหตุผลที่ไม่ยิ้มเพราะคิดว่ายิ้มแล้วฟันตัวเองไม่สวย เห็นไหมคะ เขาก็จะรู้จุดบกพร่องตัวเอง บางคนชอบยิ้มเพราะชอบยิ้มเห็นฟัน คือเหมือนยิ้มแบบหัวเราะ เพราะคิดว่ามันคือเสน่ห์ของเขาทำให้โลกสดใส บางคนชอบถ่ายรูปให้เห็นขา เพราะคิดว่าขาเขาสวยขาเขายาว เพราะฉะนั้นทุกคนจะรู้มุมของตัวเองทั้งหมดในการที่จะหยิบยกขึ้นมาเป็นเสน่ห์ให้กับตัวเอง และคุณก็มั่นใจ แล้วคุณก็แค่ถ่ายทอดมันออกมาแค่นั้นจากการถ่ายรูป เพราะฉะนั้นวิธีการเช็คคือกลับไปดู Facebook กลับไปดู Instagram ว่าคุณชอบถ่ายรูปมุมไหนด้านไหนข้างไหนตรงไหน แล้วหยิบขึ้นมาเป็นเสน่ห์เพิ่มความมั่นใจให้กับตัวเองค่ะ ทั้งหมดนี้ถ้าดีและมีประโยชน์ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง ติ้งติ้งติ้งไว้เพื่อเตือนให้ได้เห็นก่อนใครค่ะ และฝากทุกคอร์สของอุ้มด้วยนะคะ คอร์สทุกคอร์สดีทั้งหมด ไม่มีคอร์สไหนที่อุ้มไม่ตั้งใจทำเพื่อที่จะให้ทุกคนพัฒนาไปพร้อมกันกับอุ้ม และความโชคดีของทุกคอร์สคือคุณมีอุ้มอยู่ข้างๆที่คุณสามารถไลน์มาปรึกษาได้ตลอดเวลา และคุณตอบและอุ้มตอบคุณแบบนั้นอย่างแท้จริงนะคะ และหากเรื่องไหนเป็นเรื่องส่วนตัว คุณก็แอดไลน์มาที่ how to ดูดี เช่นเคยค่ะ